คาถาบูชาสาริกาลิ้นทองที่นิยมใช้คือนะโมสามจบจากนั้นจึงสวดว่าพุทธาอนามลิยาสุสังคเยมิพุทธาอิริมลิยาสุสังคเยมิพุทธาอิรปโยเคมคุณนปักเขสเมมิอุนาโลมาปันนวิชัยเตโดยขณะที่สวดถึงคำว่ามิให้ใช้ปลายนิ้วแตะที่ลิ้นเพื่อช่วยเสริมเสน่ห์และความน่าเชื่อถือในการเจรจา บทสวดและวิธีปฏิบัติ ก่อนเริ่มตั้งนะโมสามจบ บทสวด พุทธาอนามลิยาสุสังคเยมิ พุทธาอิริมลิยาสุสังคเยมิ พุทธาอิรปโยเคมคุณนปักเขสเมมิ อุนาโลมาปันนวิชัยเต วิธีปฏิบัติขณะสวดถึงคำว่ามิให้แตะที่ลิ้นทุกครั้ง ความเชื่อว่าช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมทำให้คำพูดเป็นที่น่าเชื่อถือคนรักใคร่และประสบความสำเร็จในการเจรจา